เกียงโป๊กับกระบะปูนครับอันนี้ เราจะต้องเก็บ จุดที่มัน มีรอยก่อนนะ พวกนี้มันจะ น้ำยาตัวนี้เวลามันแห้งมันจะยุ่งเลย อ๋อเราต้องเก็บตรงนี้ก่อนครับ แล้วอุปกรณ์ทุกอย่างเราต้องเช็ดน้ำด้วยไม่งั้นจะล้างยาก
ครับลองตักเลยครับลองนั่นน้ำ ครับตักปูนใส่เลยครับเดี๋ยวจะได้ฝึกปั้นปูน เขาเห็นเราถือเกียงไปปั้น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 เนี่ยเขาก็ ตัวเก่งๆแล้ว
ที่ตอนผสมอยู่ในถังยังไม่เข้ากันดีเราก็มา
แล้วก็ปั้นอีกรอบให้มันหมาดๆให้มันหนืดขึ้น
ตอนช่องนี้นะครับ
ลองดูครับ
ป้าย ยาวลงมา อ๋อ ถ้านิ้วโป้งกดอะไรจะเรียบ
ทำอะไรนะโป๊เหรอ
โป๊
เก็บรอยร้าวเก็บรอยที่เป็นร่องเป็นรูอะไรพวกนี้
เก็บรอย ถ้ามันร้าวมีรอยร้าวอย่าง ผนังนี้มันจะมีรอยร้าวเรากินทับได้
เราจะได้ทาสีออกมาสวย
อ๋อ
จะ งานสีจะไม่มีปัญหาถ้าเราทำพิมพ์ ใช้นิ้วโป้งกด นิ้วตัวลง ถ้าไม่ skim เลยเดี๋ยวก็มาตินู่นตินี่อยู่นะ แก้แล้วแก้อีก
พยายามปาดให้เนียบอย่าให้มีไอ้ก้อนๆเหลืออยู่เดี๋ยวเราขัดยาก
เรา จะขัดยาก งานก็จะช้าลง
ปาดไปเลยครับปาดไปเลย